ไปดู
มาดูนี่เลยค่าแรงสี่ร้อยเอาไงเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เนี่ยมันฟังดูแล้วมันอลเวงนะประชุมมาสามรอบ
ผมมีความรู้สึกว่า ผมมีความรู้สึกว่า
แปลกๆไหม
ไอ้ค่าจ้างสี่ร้อยบาทที่ฝ่ายการเมืองเขาปักธงหนึ่งตุลาเนี่ยมันมีความมันแปลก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 
ค่ะ แปลกบางอย่าง เดี๋ยวมาดู
ไอ้ช่วงหน้าช่วงหน้า เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ชม คุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่าแรงสี่ร้อยบาทหนึ่งตุลามีปัญหา
ค่ะ
โดยกระบวนการทางกฎหมายสี่ร้อยบาทหนึ่งตุลาทั่วประเทศมันต้องผ่าน ที่ประชุมคณะกรรมการที่เรียกว่าคณะกรรมการค่าจ้างหรือคณะกรรมการไตรภาคี
ไตร สามฝ่าย
ประกอบด้วยตัวแทนจากสามฝ่ายรัฐนายจ้างลูกจ้าง
ค่ะ
ปรากฏว่า บอร์ดค่าจ้าง เรียกประชุมสองครั้งล่มทั้งสองครั้ง
ค่ะ
ต้องนัดครั้งที่สาม ยี่สิบสี่กันยาก็มีแนวโน้มมีสัญญาณมาแต่ไกล
ว่าจะล่มครับ ใช่ไหม
ว่าต้องเลื่อนและแบบไม่มีกำหนดด้วยไม่สามารถไม่สามารถกำหนดได้ชัดเจนว่าครั้งที่สามจะประชุมกันได้เมื่อไหร่
เลื่อนยาวค่ะ จำประชุมได้ ค่ะ
ไปดูกันสักนิดสิครับว่า ไอ้เจ้าสี่ร้อยบาททำไมมันแรงจังแรงขนาดทำให้บอร์ดค่าจ้างล่ม ทั้งสองครั้งและทำท่า
ครั้งแรก
จะประชุมครั้งที่สามไม่ได้ด้วยกำหนดไม่ได้ชัดเจนว่าครั้งที่สามจะประชุมเมื่อไหร่ไปดูการประชุมครั้งที่หนึ่งสักนิดหนึ่งสิครับ
ค่ะ สิบหกกันยาหกเจ็ดนะคะ ร่มเพราะฝ่ายนายจ้างไม่มาประชุมห้าคน ติดธุระติดภารกิจครบห้าคนเลย ฝ่ายนายจ้างนะ
บอร์ดค่าจ้างประกอบด้วยสามฝ่ายฝ่ายละห้าคน
ค่ะ
รัฐนายจ้างลูกจ้างฝ่ายละห้าเป็นสิบห้า
ค่ะ
ปรากฏว่าสิบหกกันยา นายจ้างไม่มาประชุมทั้งห้าคน
ใช่ค่ะ
ไม่มาประชุมทั้งห้าคน
ติดงานพร้อมกันไง อืม
ไม่ว่างพร้อมๆกัน
ใช่ ไม่ว่างพร้อมๆกัน ติดงานพร้อมๆกันเลย อืม
ฝั่งนายจ้างเขาก็ออกมาโวยเขาบอกว่าปกติการประชุมบอร์ดค่าจ้างเขาจะประชุม พุธที่สองของทุกเดือน
ค่ะ
กันยายนตรงกับสิบเอ็ดกันยา
อืม ทำไมไม่ประชุม
นายจ้างทั้งห้าคนก็บอกแล้ววันนั้นมันมีปัญหา
ค่ะ
มีปัญหาก็ต้องหาวันประชุมวันใหม่
วันใหม่ ที่มากันได้เยอะสุด
นายจ้างก็ให้วันว่างไปสองวันคือยี่สิบสามและยี่สิบสี่กันยา
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าปลัดกระทรวงแรงงานประธาน บอร์ดค่าจ้างกลับเลือกประชุมสิบหกกันยาซึ่งก็บอกแล้วว่า
ไปเลือกวันที่ เขาไม่ได้
ไม่ว่าง
เขาได้ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่
ตัวแทน ตัวแทนนายจ้างในบอร์ดค่าจ้างออกปากมาคำหนึ่งเราถูกนิติสงครามเล่นงานซะแล้ว
อืม
ได้
ใช้คำนะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อืม นั่นครั้งแรกใช่ไหมอืม
เกิดอะไรขึ้นอ้าวแล้วครับจากนั้นก็เกิดการนัดประชุมกันใหม่
ครั้งที่สองเพราะสิบหกล่มละ
เกิดการนัดประชุมกันใหม่
เป็นยี่สิบกันยา ครั้งที่สอง ยี่สิบ กันยายนหกเจ็ดล่มเช่นเคย
ปรากฏว่าล่ม แต่คราวนี้ล่มอย่างล่มอย่าง
เพราะ
ฝ่ายรัฐไม่มาประชุมห้าไม่มาประชุมสี่
ค่ะ
มาประชุมแค่หนึ่งก็คือตัวคุณไพโรจน์
ค่ะ
ปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานประธานบอร์ดค่าจ้างปลัดกระทรวงแรงงานมาแต่ตัวแทนรัฐอีกสี่ไม่มาพร้อมๆกันประกอบด้วย
ประธาน ไม่มาโดยพร้อมเพรียงอืม ประกอบด้วยคุณโสภาเกียรตินิรชาอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คุณวรวรรณพิคามินรองเลขาสภาพัฒน์คุณเมธีสุภาพงศ์อดีตรองผู้ว่าแบงก์ชาติ คุณพูนพงษ์ในในนาภาพรนะคะผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า อืม
จากกระทรวงพาณิชย์
ใช่ค่ะพน
ขณะเดียวกันฝ่ายลูกจ้างไม่มาสองคน
คุณอ่อนศรีโมครัตน์กับคุณไพโรจน์วิจิตรค่ะ
ที่น่าสนใจก็คือ มีอยู่สองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือทำไมลูกจ้างผลประโยชน์ของฝั่งตัวเองทำไมไม่มา
ติดงานไง อืม <laughs>
ไม่ทราบ ประเด็นที่สอง ตัวแทนฝ่ายรัฐทำไมโดดร่มทั้งสี่คน
โดย
คลี่ไส้ในคลี่ไส้ใน
ค่ะ
คลี่ไส้ในมีอะไรที่น่าสนใจนักข่าววันนั้น ไปรอทำข่าว
ค่ะยี่สิบนะ
ตาไวตาไวเหลือบไปเห็นคุณพูนพงษ์นัยนาภาพร
ค่ะ
ตัวแทนจากกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
เดินทางไปที่กระทรวงแรงงานแต่ไม่เข้าห้องประชุมบอร์ดค่าจ้าง
ค่ะ อ้าวแล้วไปทำอะไรอ่ะ
นักข่าวก็ถามคุณไพโรจน์ปลัดกระทรวงแรงงานประธานบอร์ดค่าจ้าง ถามว่าตัวแทนพาณิชย์ก็เห็นมาที่กระทรวงแรงงานทำไมไม่เข้าห้องประชุม
ค่ะ
ปลัดกระทรวงแรงงานก็มีคำอธิบาย แบบเลี่ยงๆแต่ว่าไม่อธิบาย
อืม ว่า อืม
อธิบายไม่ได้
อืม ตอบไม่ได้แหละ
ขณะเดียวกันกรณีของคุณเมธีสุภาพงศ์อดีตรองผู้ว่าแบงค์ชาติอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประหลาดมาก
อืม วัน
คืองี้คืองี้ ปลัดแรงงานเนี่ย บอกกับนักข่าวว่า แต่เดิมนั้นคุณเมธีเป็นรองผู้ว่าแบงค์ชาติถูกส่งมาเป็นตัวเป็นตัวแทนแบงค์ชาติในบอร์ดค่าจ้าง
ตัวแทน ฝ่ายรัฐ
ปรากฏว่าคุณเมธีเกษียณเมื่อสามสิบกันยาปีหกหก
ปีที่แล้วนะ
ถูก
ปีที่แล้วนะ ปีนี้หกเจ็ดนะ
หลังเกษียณแบงค์ชาติยังยืนยันยังรับรองความเป็นผู้แทนในบอร์ดค่าจ้างของคุณเมธี
ก็ถือว่าเป็นตัวแทน
แปลไทยเป็นไทยก็คือหลังเกษียณคุณเมธียังถูกมอบหมายให้เป็นตัวแทนแบงค์ชาติมาทำหน้าที่อยู่ในบอร์ดค่าจ้าง
ในบอร์ดแรงงาน ใช่ไตรภาคี
ก็ว่ากันมาเรื่อยคุณเมธีก็เข้ามาประชุมก็เอาว่ากันไปเรื่อย
ตอนเมษาก็ยังประชุมอยู่นะ อืม
ปรากฏว่าเช้าวันที่ยี่สิบเขานัดประชุมครั้งที่สองวันวันที่ยี่สิบใช่ไหม
ใช่ ยี่สิบ
ปรากฏว่าไอ้เช้าวันนั้นเลย
วันเดียวกันแหละ
แบงค์ชาติมีหนังสือ แจ้งกระทรวงแรงงานว่าแจ้งบอร์ดค่าจ้างว่า ยกเลิกการรับรองสถานะผู้แทนของคุณเมธี
คุณเมธี เมธีสุภาพงศ์อดีตรองผู้ว่าแบงค์ชาติ ก็คือไม่ใช่ตัวแทนแบงค์ชาติที่จะมาประชุมได้
เออ
แล้วมาแจ้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ ประชุมรอบสองเอาแล้วรอบแรกอ่ะ
คุณว่า something wrong ไหม
แปลกแล้วพี่ดนัยก็รอบ
คุณว่า something wrong ไหม
แรกอ่ะ something wrong แน่นอน
อ่ะผมถามต่อคุณโสภาลูกน้องของคุณไพโรจน์ลูกน้องของปลัดกระทรวงแรงงานลูกน้องของประธานบอร์ดค่าจ้างกระทรวงของประธานบอร์ดค่าจ้างเองคุณโสภาอธิบดีกรมสวัสดิการทำไมไม่มาประชุม
อืม กระทรวงตัวเอง ติดภารกิจได้ไง
ทำไมไม่มาประชุม
อืม
ทำไมไม่เข้าประชุม
ใช่ค่ะ
รองเลขาสภาพัฒน์ก็ไม่มาประชุมรีโมทกันหรือเปล่าเนี่ย
อืมมันแปลกๆแปลกมากค่ะพี่นายเห็นด้วย
แปลกมาก วันนั้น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 คุณคุณคุณไพโรจน์ประธานบอร์ดค่าจ้างจึงบอกว่าจะนัดประชุมครั้งที่สามวันที่ยี่สิบสี่กันยา
ค่ะ พรุ่งนี้
จะเรียกประชุมครั้งที่สามวันที่ยี่สิบสี่กันยา
พรุ่งนี้ไง ค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่กันยาเอาเพจขึ้นเลย
ค่ะอืม
วันที่ยี่สิบสี่กันยา
ค่ะ
ปรากฏว่า
ค่ะ ต้องรอค่ะรอแบงค์ชาติตั้งผู้แทนเข้ามาคนใหม่นะคะเพราะไม่รองคุณเมธีแล้วก็รอปลัดกระทรวงแรงงานคนใหม่ท่านเลยกันยาไปแล้ว
มันตลกนะมันตลก
อืม
คุณไพโรจน์บอกว่านัดใหม่ครั้งที่สาม ยี่สิบสี่กันยา แต่ตอนท้ายๆของการให้สัมภาษณ์คุณไพโรจน์ก็อ้อมแอมอ้อมแอมก็พูดเองสงสัยอาจต้องเลื่อน
ค่ะ ยาวด้วยไม่มีกำหนด
เลื่อนเพราะต้องรอแบงค์ชาติตั้งผู้แทนคนใหม่
ค่ะ
ผู้แทนแบงค์ชาติจะทำหน้าที่ได้ต้องผ่านครม.ก่อนนะ
ถูกต้องค่ะ
มีขั้นตอนนะ
อืม
ขณะเดียวกันอีกไม่กี่วันสิ้นเดือนนี้อีกไม่กี่วันปลัดแรงงานก็จะเกษียณ
ก็ต้องรอปลัดคนใหม่
ก็ต้องรอปลัดแรงงานคนใหม่จบ
อ่ะเลื่อนแน่นอน
เราจะไปกันที่
คุณอรรถยุทธค่ะลียวณิชค่ะกรรมการค่าจ้างนะคะฝ่ายนายจ้างสวัสดีค่ะคุณอรรถยุทธค่ะ
สวัสดีครับคุณอรรถยุทธฮะ
ครับสวัสดีครับคุณทนายคุณอมรรัตน์ครับ
ด้วยความเคารพนะคุณคุณอรรถยุทธผมไล่เรียงเรื่องทั้งหมดดูไส้ในของเรื่องทั้งหมดผมว่า แปลกๆนะ มันต้องมีใคร
ใช่ครับ
มันต้องมีใคร
รีโมทเกมนี้
เล่นอะไรอยู่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะคุณอรรถยุทธรู้สึกอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ
ค่ะมองยังไงคะคุณอรรถยุทธ
มองยังไงบ้างครับ
คือขออนุญาต <coughs> เล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับว่า
ครับ
เหตุการณ์วันที่สิบหกเนี่ย เอ่อเป็นเหตุการณ์ที่ทางฝ่ายนายจ้างเนี่ยเอ่อตกเป็นจำเลยของสังคมเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปประชุมนะครับ
ครับ
เหตุที่เราไม่ได้ไปประชุมเนี่ย ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นวันที่เราเนี่ยไม่ว่างตรงกัน
ครับ
คือโดยปกติโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทางท่านประธานคณะกรรมการค่าจ้างคือท่านปลัดกระทรวงแรงงานเนี่ยไม่ว่างตามตารางพุธที่เช้า
ครับ
เช้าพุธที่สองของเดือนเนี่ย
ครับ
ท่านก็จะให้ฝ่ายเลขาโทรมาประสานงานนะครับเลือกวันแล้วก็จะเอาวันที่ตรงกันอาจจะไม่
ครับ ครับ
เต็มคณะทั้งสิบห้าคนอาจจะมีนายจ้างไปสามลูกจ้างมาสามอะไรเงี้ยให้มัน
ครับ
ให้มันครบองค์ประชุม
ครับ
ก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดเวลาถ้าถ้าจะเลื่อนที่ที่ไม่ได้ตรงตามตารางนะครับ
ครับ
แต่ว่า ครั้งนี้เนี่ย นะฮะท่านเลือกเอาวันที่นายจ้างไม่ว่างตรงกันพอดีเลย
ครับ
วันที่สิบหกผมก็ถามฝ่ายเลขาว่าทำไมเอาวันนี้บอกฝ่ายเลขาก็บอกก็ท่านจะเอาวันนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ท่านจะเอาวันนี้
แต่ท่านจะเอาวันที่พวกผมไม่ว่างตรงกัน นะก็
ค่ะ
ครับ
เหตุการณ์ก็เลยทำให้ผมตกเป็นจำเลยของสังคม
อืม
ครับ
นะฮะ แต่ทีนี้พอเลื่อนจากวันที่สิบหกมาเนี่ย มาเป็นวันที่ยี่สิบเนี่ย
ยี่สิบ
ค่ะ
พวกผมห้าคนก็ไปพร้อมกันหมด
ครับ
นะครับ เราไปพร้อมกันหมดเนี่ย กลายเป็นว่า กลายเป็นว่าองค์ประชุม ไม่ครบเนื่องจากว่า ฝ่ายรัฐเนี่ยไม่มาสี่คนตั้งแต่ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านปลัดก็คือ
ครับ
คุณโสภานะฮะอธิบดีกรมสวัสดิ์นะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ทางสภาพัฒน์
ครับ
แล้วก็คุณพูนพงศ์นะครับ
ค่ะ
นะฮะซึ่งซึ่งผมก็ นะฮะพวกพวกก็เห็นว่าคุณพูนพงศ์เนี่ยไปที่กระทรวงอยู่ที่กระทรวงแรงงาน
อ๋อเหรอครับ
นะครับ
วันประชุมเนี่ยนะ วันที่ยี่สิบ
คุณคุณอรรถยุทธก็เห็นใช่ไหมครับว่าคุณพูนพงษ์ตัวแทนกระทรวงพาณิชย์ก็ไปปรากฏตัวอยู่ที่กระทรวงแรงงานจริง
ครับวันประชุม ผมผมไม่ได้เห็นด้วยตาหรอกครับ ก็ก็ไม่ได้เราเองแต่พรรคพวกเขาก็อยู่ประชุม
พรรคพวกเห็น พรรคพวกเห็น
ๆมาพระพวกเห็น
ด้วยกันมานานเป็นปีเขาก็เขาก็จำกันได้นะครับ
เขาบอก
อ่าฮะ
อืม
นะฮะ
ฮะ
ก็เห็นเห็นบอกเห็นแวบๆนะทำไมไม่ขึ้นมาเราก็รอเอ๊ะน่าน่าจะขึ้นมานะขึ้นมาได้ครบองค์ประชุมนะครับอ่าแล้วก็ยังมีฝ่ายลูกจ้างอีกสองท่านนะครับปกติฝ่ายลูกจ้างเนี่ย
ฮะ
จะไม่ค่อยขาดนะครับไม่ว่าจะประชุมพิจารณาหรือไม่พิจารณาโดยเฉพาะถ้าประชุมพิจารณาเมื่อไหร่นะครับลูกจ้างจะเต็มอัตราศึกคือห้าคนนะฮะนายจ้างก็จะเต็มอัตราศึกห้าคนเป็นอย่างนี้มาตลอด
ครับ ครับ
วันนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์ แปลกๆประหลาด
ครับ
ตามที่ตามที่คุณดนัย เล่ามาครับ
ครับครับแปลกจังตัวแทนฝ่ายรัฐ มีอยู่ห้าคน ไม่มาสี่เหลือแค่หนึ่งที่มาไอ้ที่มานั้นก็คือประธานบอร์ด
ครับ
ค่าจ้างซึ่งเป็นปลัดกระทรวงแรงงานลูกน้องของปลัดกระทรวงแรงงานก็ไม่มา
ครับ
ในที่ประชุมเนี่ยคุณไพโรจน์ปลัดกระทรวงแรงงานได้ได้ได้บอกกล่าวกับพวกเราอย่างไรบ้างไหมครับตัวแทนฝ่ายรัฐ
ไป
เออ
ไม่มาลูกน้องแกก็ไม่มาด้วยแกอธิบายไหมครับ
ครับ ไม่อธิบายผมก็ถามนะฮะคือประเด็นแรกผมถามว่า เมื่อวันที่สิบหกที่ท่านนัดประชุมโดยท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าพวกผมห้าคนเนี่ยไม่ว่างตรงกัน
ครับ
ท่านท่านมีเจตนาอะไร
ครับ
ก็ไม่ตอบผม
อืม
อืม
แล้วผมก็ถามต่อไปว่าท่านตั้งใจหรือไม่ก็อ้อมแอมอ้อมแอมนะครับ
อืม
อ่าว่าไม่ได้ตั้งใจก็ไม่ได้ตั้งใจผมก็ฟังแล้วก็
อืม อืม
ประหลาดใจมากว่าเอ๊ะ
อืม
ไม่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 น่าจะตอบคำถามแบบนี้นะฮะแต่ผมก็ไม่ได้ซักไซ้ไล่เรียงต่อนะครับ
ครับ
กลัวจะทำให้บรรยากาศการประชุมมันเสียไปก็ได้แต่นั่งรอ
ครับ ครับ
เอ่อคนที่ที่เหลือว่าเอ๊ะจะมาอีกสักอีกสักคนไหมจะได้ประชุมเดินหน้าต่อไปได้
ครับ ครับ
นะครับ
ในที่สุดก็ล่มอืม
ทีนี้ทีนี้ทีนี้คุณไพโรจน์ได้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 บอกกล่าวไหมครับว่าทำไมตัวแทนรัฐ ทั้งสี่คนไม่มา ในการประชุมครั้งที่สอ่ง
เอ อไม่ได้บอกหรอกครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายเลขานะฮะผมก็ถามว่าทำไมอธิบดีกรมสวัสดิ์เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านทำไมไม่มา
อืม อืม
ปกติเนี่ยท่านสั่งก็ต้องมามันราชการอย่างอื่นมันจะสำคัญกว่าที่ปลัดสั่งเหรอครับ
อืม อืม อืม
ก็ตอบผมไม่ได้นะก็ตอบผมไม่ได้
ตอบไม่ได้ อืม
ฝ่ายเลขาก็ได้แต่ตอบว่าเพิ่งลาเมื่อสิบโมงเช้า
ฮะ
เพิ่งลาสิบโมงเช้าวันเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งลาสิบโมงเช้ามาถึงคุณโสภาเหรอ
ครับมา ครับแล้วก็ไปแล้วก็ไป บอกว่าติดติดอะไรประชุมอะไรอีกสักอย่างหนึ่งผมก็คิดว่าไอ้ตารางที่ที่ประชุมอื่นเนี่ยมันไม่น่าจะสำคัญเท่ากับที่ ปลัดกระทรวงที่เป็นเจ้านายโดยตรงเนี่ย
ครับ
นั่งเป็นประธาน
ครับครับ
อันนี้อันนี้สังคมก็น่าจะทราบดี
ครับครับคุณโสภาอธิบดีกรมสวัสดิการเพิ่งลาสิบโมงเช้าเช้าวันประชุม
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
คุณพูนพงษ์ตัวแทนกระทรวงพาณิชย์มากระทรวงแต่ไม่เข้าห้องประชุม
อืม
ครับ
คุณเมธีสุภาพงศ์ตัวแทนจากแบงก์ชาติเพิ่งมีหนังสือแจ้งจากแบงก์ชาติ
แบงค์ชาติไม่รับรอง
ไม่รับรองสถานะความเป็นผู้แทนของคุณเมธี
อืม อันนี้ ขอขอประทานโทษนะครับหนังสือรับรองนี่คุณนายเห็นยังครับ มีจริงหรือเปล่าครับ
ผมว่าตามคุณไพโรจน์คุณคุณไพโรจน์แก แกแกให้สัมภาษณ์วันนั้นอย่างนั้น
อืม
อ่าอันนี้แหละครับยิ่งเป็นที่สงสัยเพราะเท่าที่เท่าที่ผมทราบณเวลานี้
อืม
คุณเมธียังไม่ได้ลาออก นะครับไอการการแต่งตั้งเนี่ย คุณเมธีมาเป็นกรรมการค่าจ้างตั้งแต่ต้นเนี่ย แต่งตั้งในนามชื่อคุณเมธีนะครับไม่ได้มาโดยตำแหน่งนะครับไม่ไม่เหมือนกับที่ดีกรมสวัสดิ์มาโดยตำแหน่ง
อ้าว
เช่นเช่นเช่น โดยตำแหน่งที่ดีกรมสวัสดิ์เช่นสามสิบกันยานี้คุณโสภาเกษียณนะครับ
ครับ
อธิบดีกรมสวัสดิ์คนใหม่ หลังจาก ได้รับการโปรดเกล้าแล้วก็มาเป็นคณะกรรมการต่อได้เลยครับ
ครับ ครับ
ไม่สามารถเป็นต่อได้นะฮะอันนี้มาโดยตำแหน่งแต่คุณเมธีมาโดยชื่อครับ
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็
ต้องให้คุณเมธีลาออกก่อนถึงจะมีผลใช่ไหมคะ
เดี๋ยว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 ทวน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 อีกครั้งนะฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อืม
โครงสร้าง ผู้แทนฝ่ายรัฐที่มีอยู่ห้าคน
ฝ่ายรัฐ
ที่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 มาโดยตำแหน่งเนี่ยก็คือปลัดกระทรวง เป็นตัวแทนฝ่ายรัฐมาโดยตำแหน่งแล้วก็มาในตำแหน่งประธานบอร์ดค่าจ้างอันนี้ชัดเจน
ใช่ครับ ครับ
คุณโสภาอธิบดีกรมสวัสดิการนี่มาโดยตำแหน่ง
ใช่ครับ
คุณวรวรรณรองเลขาสภาพัฒน์นี่มาโดยตำแหน่งใช่ไหมฮะ
เอ่อของรองเลขาสภาพัฒน์กับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเอ่อผมไม่ทราบฮะผมไม่มั่นใจผมไม่ทราบ
ครับ
นะครับ แต่ว่าของคุณเมธีเนี่ยมาโดยชื่อเพราะว่าเพราะว่าผมเนี่ยจำได้เลยว่า
แต่แบงก์ชาติแต่แบงก์ชาติไม่ได้อยู่ในโครงสร้าง
สมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ารองผู้ว่าแบงค์ชาติท่านไหนที่มาเป็นเนี่ยก็มาเป็นแล้วก็จะเกษียณแล้วก็เป็นต่อเป็นมาโดยตลอดแล้วก็เป็นมาโดยชื่อฮะ
อ๋อครับ
ใช้ชื่อเสนอเป็นชื่อมาครับ
ครับครับครับอันนี้อันนี้ผมว่าตามคำให้สัมภาษณ์ของคุณเมธีไอ้ของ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 คุณไพโรจน์ปลัดกระทรวงแรงงานนะนะฮะสรุปแล้วสรุปแล้ว
อืม
ครั้งที่หนึ่งและต่อด้วยครั้งที่สองเอ่อคุณคุณคุณอัจฉริยุทธ์คิดว่าคิดว่ามันมี something wrong มันมี hidden agenda ไหมและเป็น agenda ของใครที่ทำให้มัน
มีครับ มีครับ
ค่ะ
เกิดสภาพนี้ขึ้นมา
มีครับ มีฮะมีมี hidden แน่นอนเพราะว่า เพราะว่าผมเนี่ย ได้พูดดักคอนะครับในห้องประชุมก่อนแล้ว ว่า วันที่ยี่สิบสี่ที่นัดประชุมใหม่ นะครับ กรุณา อย่าให้ผมเห็นว่า เก้าอี้คุณเมธีว่างหรือมีคนอื่นมาแทนคุณเมธี นะครับ เพราะว่าอันนั้นจะทำให้พวกผมผิดหวังมาก
อืม
นะครับอ่าเพราะว่า
อืม อืม
มันมีนัยยะอยู่แล้วนะครับว่าการพิจารณาอัตราค่าจ้าง
อืม อืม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  ครับ
แบบที่แบบที่การเมืองแทรกแซงแบบนี้นะครับ
โอเค ครับ
การเมืองแทรกแซงแบบนี้เนี่ย
โอเค
<coughs> คุณเมธีอาจจะไม่เห็นด้วยอันนี้ผมไม่ไม่ไม่ <coughs> ผมว่าอาจจะนะครับคุณเมธีอาจจะไม่เห็นด้วย
โอเค ครับ
ถ้าคุณเมธีไม่เห็นด้วย แล้วมีการเสนอ อัตราค่าจ้างสี่ร้อยบาทซึ่งเป็นการเสนอที่ผิดธรรมชาตินะครับ
ครับ ครับ
ผิดธรรมชาติก็ผิดจากกฎกติกาทั่วไปเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะใช้สี่ร้อยบาทได้เพราะว่าการลงมตินะ <coughs> ครับในกรรมการค่าจ้างเนี่ย เพื่อขึ้นค่าจ้างต้องใช้มติสองในสามของที่ประชุม
ครับ
ค่ะ
สองใน
สอง
ถ้า
สาม
ในสาม
ครับถ้าที่ประชุมมีสิบห้าคน
อืม
นะครับ ก็ต้องได้คะแนนเสียง สิบคน นะครับ
สิบคน
ถึงจะถึงจะเป็นมติได้นะฮะจะใช้กี่ร้อยบาทก็ตามแต่นะฮะอันนี้
อ๋อครับครับครับ
อันนี้อ่าอันนี้เป็นเงื่อนเงื่อนไขแรก
ครับ
นะครับ
ครับ
อ่าต่อมาถ้าสมมุติว่าณวันประชุมพิจารณา
ครับ
คุณเมธีหรือใครก็ตามไม่มาหนึ่งคน นายจ้างมาห้าคน นะครับก็เป็นสิบสี่เสียงถ้าสิบสี่เสียงเนี่ย จะต้องมีเสียงทั้งหมด เก้าจุดสามสาม เสียง จึงจะชนะทางฝ่ายนายจ้างครับนายจ้างมีห้าเสียงนะครับต้อง เก้าจุดสามสาม ซึ่งก็คือสิบคนนั่นเอง
ก็คือสิบคนโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคุณเมธีจึงเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญเนี่ยนะครับถูกไหมฮะ
นะครับ นะถ้าสิบสี่ ก็คิดนี่นี่คิดนะฮะนี่ผมก็ประเมินอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเพราะว่า <coughs> คุณเมธีท่านเนี่ยที่ผ่านมาที่รู้จักกันมาตั้งแต่ท่านเป็นอนุกรรมการอะไรต่อต่ออะไรในกรรมการค่าจ้างมายาวนานซึ่งก็เคยสัมผัสท่านเป็นคนที่เป็นนักวิชาการที่เก่งแล้วก็ตรงไปตรงมาแล้วก็ว่าตาม
โอเค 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 ครับ
ว่าตาม
ครับ
ข้อเท็จจริงของสภาวะเศรษฐกิจในขณะนั้นนะฮะไม่มีไม่ได้แบบมี
ครับ ครับครับ โอเค
การเมืองสามารถที่จะไปแทรกแซงท่านได้ครับ
โอเค สรุปว่าคุณอัจฉริยุทธ์เชื่อว่าเพราะใครบางคน กังวลว่ามันจะไม่ผ่านมติสองในสามดังนั้นซื้อเวลาดังนั้นติดชึ่งดังนั้นสร้างสตอรี่ให้มีการล้มการประชุมกันไปก่อนถูกถูกต้องไหมฮะ
น่าจะเป็นเช่นนั้นครับ
กลับขอบพระคุณมากครับคุณอัจฉริยุทธ์ครับ
ขอบคุณนะคะ คุณอัธยุทธ
ครับ
ขอบพระคุณ
ครับครับ
ลีย
มากครับ
ขอบคุณครับ
วณิชค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สุดยอด
ค่ะ